บ
บอาบอาบอา
สวัสดีครับ
บอา
สวัสดีครับผม
บ
ดับเลยยังดับเลยยัง
สวัสดีครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
สวัสดีเจ้า
เดอะบ็อกเดอะบ็อก
สวัสดีครับ
เดอะบ็อกขอตังค์หน่อยงับเดอะบ็อก
เจอน้องสาวพี่ยัง
ยังเลยครับเขาอยู่ด้วยเหรอ
ยังอีกเหรอไม่อยู่ครับวันนี้ไม่อยู่
ผมตอมอไหมครับอ่ะ
อ๋อ
วันนี้วันพักผ่อนแก๊งครับ
อ๋อวันพักผ่อนแก๊งก็คือเขาเลยไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่ หนูก็พักผ่อนมา
ขอเพลงได้ไหม ฟังเพลงอ่ะ
โอ้หนูไม่ค่อยสบายครับกลัวร้องไม่เพราะเท่าไหร่
ขอ
พี่อยากฟังเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงผิงไฟอะครับ
ผิงไฟ
ใช่
ได้ครับได้แป๊บนึงนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เอา พี่รู้จักอ่ะไอ้นี่ด้วยเหรอไอตัวอ้วนเนี่ยตัวอ้วนอ้วน
อ๋อ รู้จักครับ เลี้ยงพี่เองครับ
สัตว์เลี้ยง
ใช่
โอ้
ขอมือหน่อยดิ
ฮะ
ขอมือหน่อยแล้ว
ฮัลโหลดาเพื่อนฮัลโหล อยู่ปะเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ไหมดับ ฮัลโหลดับ
ฮัลโหลมาแล้ว
ไหนขอมือหน่อยแล้วนายเป็นอันเนี้ย
เอ้ยรู้ว่าจะต้องไปกลัวอะไร บางทีตอบช้าผมใช้เวลากับทัวไป You can do be like me น่ารำคาญซีดียังกับวัวควายลุงสวยควายไปดูดวงไป
ค่ะพี่โต้คนนี้เขาอะไปอยู่กับหนูทุกวันเลยช่วงเนี้ยหนูเหนื่อยมากเลยเพื่อนทุกคนเขา
จริงไหม
พี
เอามาทิ้ง่ไว้
ห้ามบอกว่าผมนิสัยไม่ดี
ไม่พี่ไม่ได้บอกว่าเรานิสัยไม่ดี
ห้ามบอกว่าเหนื่อย
เราน่ารักมาก
ห้ามบอกว่าเหนื่อย
อ๋อน่ารักน่ารักเลยใช่ไหมครับคนนี้
น่ารักแต่ไม่เท่าคนคนหนึ่งครับ
พี่ คนเนี้ย คนเนี้ยแต่งตัวเหมือนพี่เลย
ไม่เท่าคนหนึ่งเหรอคนไหนครับ
พี่ ไป
อืมไม่รู้ว่าเขายังน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
พี่ พี่ชื่ออะไร
ชื่อวิเวียนซิลิน
คนคน คนไหนเหรอครับ
ขอตังค์หน่อยได้ไหม
เป่าอะไรเพื่อน
คนเนี้ย ชื่อแมรี่
ไปซื้อมา
กระเป๋า
เจน
ต้มไหม
กระเป๋า
เป่า
ดูตรงไหนวะมึง
พี่คนเนี้ยชื่อว่าแมรี่เจน
1450ใครว่าใครชื่อแมรี่เจน
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ชื่อซีลิน
แล้วคนเนี้ย คนเนี้ย
ใครนี่
พี่ชื่ออะไร
น้องไปซื้อมาต้มก่อนเพื่อน เออซื้อ
มึงกูอยากได้แค่กองไฟอ่ะมึงมีกองไฟให้กูปะ
พี่คนเนี้ยเขาไม่ตอบผมพี
มันแต่กูน่าจะใช้ผ้าอ่ะเพื่อนกู
่ พี่
โอเคฮัลโหล
ต้มผ้า
ว่าไงน้องน้องมีกองไฟให้พี่ไหม
พี่ คนนี้ไม่ตอบเลย ผมไม่อยากเล่นแล้ว
พาเพื่อนพี่ไปซื้อหน่อยได้ไหมล่ะ
ฮัลโหลพาไปซื้อนี่ได้ไหมไฟอ่ะ
กองไฟผมอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกช่างมันซื้อใหม่เร็วๆไปซื้อใหม่ได้ไหมพาไปหน่อย
ไม่เอา พี่ผมไม่เอา
มาเออนะครับพี่โต้ว่าไงนะเมื่อกี้ ฮัลโหล
ครับว่าไงครับ
ครับว่าไงครับเมื่อกี้ว่าถามว่าอะไรนะครับ
ลืมแล้ว
อ้าว
อ๋อถามว่าคนคนนั้นนี่เขา รูปร่างหน้าตายังไงครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
เออ หัวสีแดงแดงครับหัวสีแดงแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นลิปสติกที่ปากไม่ค่อยมีครับ
อ๋อ
ก็จะมึนๆนิดหน่อย อู้อู้เยอะครับอู้ไปเรื่อยเหมือนกัน
อ๋อเหมือนเหมือน
ใช่
เหมือนกระดับเลยป่ะครับเหมือนกันเลยใช่ไหม
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน ฮะ พี่ถ้าให้ลูกหนูร้องก็เพราะเหมือนกันนะอยากฟังไหมครับลูกหนูมาพอดีเลย
ฮัลโหลครับ
ลูกชื่ออะไรครับ
ร้อง
ชื่อนโมครับ
อ๋อเออใช่เพราะคนนั้นก็ร้องเพราะครับ แต่อยากฟัง
พี่ชื่ออะไร
ก่อนได้ไหม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
พี่
ได้ครับได้
เพลงผิงไฟได้ไหม
พี่
ได้ครับ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวรอฟัง
สองคนเลย
แล้วคุณมีอะไรให้เราหรือเปล่าล่ะถ้าเราร้องให้ฟังอะ
พี่ผมเติมน้ำ
ผมจ้างก็ได้ครับ
อ่ะ พี่
เดี๋ยวผมจ้างคนอ่ะ
พี่
ไม่ต้องจ้างหรอกครับ
พี่ชื่ออะไรสองคนเลย
ใช่เพื่อนผมอยากฟังผมก็อยากฟัง
คนนี้ล่ะ
ได้ครับแป๊บหนึ่งครับ
พี่ชื่ออะไร คนเนี้ยหัวสีทอง พี่ มีแก๊งยังไปอยู่แก๊งผมไหม ผมชื่อด็อก ด็อกด็อกด็อกแดก แก๊งผมชื่อว่า
ทำอะไรเนี่ยดับ
กัตมันซาว
ทำไรไอ้น้อง
ผมสัมภาษณ์ คนนี้อยู่
กวนเขาอีกแล้วนะดับ
พี่ผมไม่ได้กวนใช่ไหม พี่บอกเพื่อนผมหน่อย อะไรนะ เอาพี่
มาแล้วครับ
พี่บอกว่าผมพูดมากเหรอ
โอเคครับ
น้องชายฟังฟังไอ้เงียบก่อนแป๊บนึงได้ปะ
พี่เพิ่งบอกว่าให้ผมเงียบเหรอ
ใช่เงียบเงียบได้ละเงียบเงียบ
ใช่
ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
เงียบ
เอ้า
พี่
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาว
พี่มาฟังเพลง
กี่วันแล้วหนาวเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนาววันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ฉันขอวอนฟ้า อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้ที่ตักเธอ กี่วันแล้วหนาวเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนาววันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที กี่วันแล้วหนาวเวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนาววันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนั้น ฉันขอวอนฟ้าและวอนเจ้า ช่วยดูแลเธอ ที
โหเพราะมากเลยครับ
โอ้หนูเสียงไม่ค่อยไหวนะคะเดี๋ยวตามตัวลูกหนูมาดีกว่า แต่ลูกหนูก็ร้อง
ขอบคุณครับเพราะมาก
ขอบคุณครับ
เพราะ ครับ
ขอบคุณครับ
นี่น้องอาร์ตหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าอาร์ตคนเนี้ย
ใช่ตัวบอกพี่ไงพี่จำได้
ชื่อว่าอาร์ต
สวัสดีครับ
แล้วตัวชื่ออย่างอะ
พี่ โอ้ย
แล้วพี่พอจะรู้จักไหมครับคนที่หนูบอกไปอะครับ
อะอะไรนะครับ คนมา
เออ
แล้วบอกใหม่ได้ไหม
หัวสีแดงแดงเลยครับ
รถจะลบนะรถจะลบนะ
แล้วก็มึนๆหน่อยฮะ
หัวสีแดงเหรอครับ
ใช่เล่นอาวุธเก่งทุกอย่างเลยครับต่อยก็เก่ง
ขับรถก็เก่ง
มั้งนะ ขับรถเก่ง อืมเขาเป็นคนสอนหนูอุ้มเอ๋อที่ที่อื่นนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ตอนแรกหนูเป็นคนขับรถที่แย่มากแต่ว่า เออ เขาสอนจนตอนนั้นหนูไปอุ้มเอ๋อมาได้เคสเอ๋อด้วย สอนหลายๆอย่างที่บ่เคยมีใครสอน
อ๋อสอนทุกอย่างเลยเหรอครับคนนี้
อืมถ้า
เอาแล้วเขาไปไหนแล้วอะ
เขาน่าจะอยู่แถวนี้มั้งครับ แต่บอกว่าเขาจำหนูได้หรือเปล่า
แล้วทำไมเขาถึงจำไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่ว่าถ้าที่โน่นอะ อืม เขาผ่านอะไรอย่างมาด้วยกันเยอะครับแบบว่าเริ่ม หลายๆอย่างพร้อมๆกัน แต่เขาเป็นคนไม่ชอบฟาร์มแต่หนูจะเป็นคน
อ๋อ
พาเขาไปฟาร์มแต่หนูเป็นคนไม่ชอบขับรถกับทำงานดำแต่เขาก็จะเป็นคนขับรถขายยาให้ กับพาไปจกปูนครับ
เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อในวงการชื่อไอ้ต๊อปครับแต่จริงๆ เขาเคยบอกว่า เออเหมือนเพื่อนเขาเคยเรียกเขาว่าเจสครับ
อ๋อ
เจสเจสใช่ ขอขึ้นรถก่อนแป๊บนึงฮะ ผมจะสีแดงๆหน่อยครับ
ผมแดงใส่หมวกปะใส่หมวกไหมครับหรือว่าไม่ใส่
ไม่ใส่ครับแต่หนูเคยปะกันแล้วที่ธนาคารนะครับ แต่เขาเป็นคนนิสัยบดีเท่าไรเขาชอบแกล้งเขาชอบมาต่อยเขาชอบมากระทืบถ้าเจอกันที่ไหนก็ต้องตาย
อ๋อ เหมือนคนนี้เลยนะที่เราพูดอะเนี่ยที่หนูพูดอะเหมือนคนนี้แล้วปะ ใช่ปะครับคนอะ
คนนี้เหรอฮะ
เหมือนเลยนะเหมือนเพื่อนพี่เลย
อืม ไม่รู้เหมือนกันต้องให้เขาพูดดูอะฮะหนูจะจำเสียงเขาได้
โห ฮัลโหลครับเย้ผมอยากฟังเพลงไอ้เนี่ยครับสนิทใจอะ ร้องได้ไหมสนิทใจสนิทใจ
ฮะ เดี๋ยวให้ลูกมาร้องได้ไหม
อ๋อได้ครับได้กำลังมาใช่ไหมครับ
ได้จำได้หรือเปล่าอ่ะ
จำได้หรือเปล่าหมายถึงว่าจำอะไรครับลูกเหรอลูกสาวเหรอหรือว่าอะไรครับ
ใช่ครับ
พี่
เสียงเขาเป็นแบบนี้แหละครับคนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ แบบนี้เลยเหรอครับใช่ใช่คนเดียวกันไหม
หนูคิดว่าหนู จำคนที่สำคัญสำคัญไม่ค่อยพลาดครับ คิดว่าใช่
โห
หนูไม่เคย จำเขาไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
รวม
จะจำได้เขาตลอดใช่ไหม
ไม่เคยลืมครับไม่เคย เขาไม่เคยหายไปไหนครับ
แล้วเขาไม่เคยหายไปไหนแล้วเขาอยู่ไหนอะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่า เขาอาจจะมีสิ่งที่ต้องทำเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนแต่ตอนนี้ คิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงหน้า หนูก็ไม่เคยแบบอะไรนะครับก็แบบเป็นกำลังใจให้ตลอดในสิ่งที่แบบเขากำลัง ตั้งใจทำทุกอย่างก็ คิดว่าอยากให้เขาประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เขาตั้งใจอะครับ คอยเป็นกำลังใจให้แบบ เสมอ
อืม
ครับครับทอย
ใช่ครับ เชื่อว่าเขาทำได้ครับตอนนี้เขาก็น่าจะ ตั้งใจอยู่
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ฮัลโหลพี่ยูจิโร่
ทำได้อยู่แล้วปะคนเนี้ยใช่ไหม
ครับผมว่าไง ว่าไงน้องชาย
พี่ยูจิโร่ไปเล่นธนาคารไหม
ธนาคารไม่ได้ไปครับ
โอเคพี่ยูจิโร่
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเลยครับเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาครับ
โอเคครับพี่ยูจิโร่
มีหลายอย่างที่เขาตั้งใจทำแล้วก็ทำได้
นะครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วเราทำไมไม่อยู่ข้างๆเขาอะ
แม่หนูไหม
ก็
เห็นแม่ยี่หลาไหม
เขามีสิ่งที่ต้องทำไงฮะ
คนสีดังโด่งๆอ่ะ
หนูเคยบอกเขาไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่ได้อยู่ข้างๆให้มองดาวครับเพราะว่าเคยไปดูดาวด้วยกัน
อุ้ย
มาตอนวันที่มันเป็น เศษดาวหางฮัลเลอะครับ
เห็นแม่หนูไหม
หนูบอกเขาไว้
อืม
นั่งโด่งๆหน้าสวยๆอ่ะ
วันนั้นไม่รู้เขาลืมหรือเปล่าบอกว่า
ไหนอ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ข้างๆกันให้มองดาวก็ทำให้นึกถึงกันอะไรอย่างเงี้ย หนูคิดว่าเขาจะรับรู้เสมอว่าหนูคอยเป็นกำลังใจให้
อันนี้
ว่าแล้วเห็นเขามองดาวทุกวันเลยครับ
ขอร้องเถอะ เขาจริงจังกันอยู่
ใช่เหรอครับไม่ใช่เขาเหม่อลอยเหรอ
ไม่ใช่ครับเขามองดาวครับเห็นเขามองแต่ดาวอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ นี่ลูกหนูมาแล้วฮะ ฮัลโหล
ใครทำแม่หนูอะไร อยู่กับใครเนี่ย
สวัสดีนี่อันนี้พี่ชายพี่ตีมชื่อพี่โรโบโต
สวัสดีครับพี่โรโบโต
พี่
สวัสดี
อัน
เป็น
ครับ
นี้พี่อาร์ต
แฟนผมไหม
คนนี้ชื่อพี่อาร์ต
สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับ
ก็ตัวหมานี่ชื่อ ชื่ออะไร
ชื่อด็อก
ชื่อด็อก
สวัสดีครับพี่ด็อก
พี่เป็นแฟนผมไหม
แล้วคนนี้ อีแม่ให้อีลาดูว่าเขาคือไผ่
พี่ พี่จิ๋ว
ใครอ่ะมองไม่เห็นเลยมืดมากเลยอ่ะ
พี่จิ๋ว
ให้หนูลองดูแล้วหนูคิดว่าเป็นไผ่
พี่จิ๋ว
อุ้ยเอ็งบังอ่ะใครเนี่ย ไอ้ด็อก
พี่จิ๋วเป็นแฟนกันไหมพี่จิ๋ว
เป็นแฟนอะไรเพิ่งเจอกัน
อีลามา ซ่อมเบิงให้ชัด
ไอ้ดับ ทำอะไรไว้น้อง ไอเด็กปะเป๋ทำอะไรของมึงวะ
อ๋อ เขาไม่อยู่หรอ
ไร
ใช่ไหมอ่ะทำไมไม่ตอบอ่ะ
พี่
ๆเรียกว่าอะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อเล่น
เหมือนที่พ่อเลยอ่ะ
พี่
ว่า
คนนั้นน่ะเหมือนจิ๋วเลยจิ๋วอ่ะ
ไหนอ่ะ
เขาไม่อยู่หรอ
จิ๋วไหน
คนนั้นน่ะเสียงเหมือนจิ๋วเลย
อยู่นะหนูลองเรียกดูสิไม่รู้เขาจำหนูได้หรือเปล่า
แล้วจิ๋วไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนจิ๋วอ่ะ
เอ้า
อันนี้
เบอร์
เออ
อยู่ไหม
ป้าป๊าหนู
ช่างมัน
จิ๋วไหม
อ่ะ
อ๋อจิ๋วก็จิ๋ว
ไม่ไม่ หนูครับอันนี้ป้าป๊าหนูปะคนเนี้ย
ว่าแต่เองชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยได้ครับ
ใช่ไหมใช่ป้าป๊าเราเปล่า
ผมชื่อด็อก พี่
หนู
พี่
หนูเรียกเขาอีพ่ออะ
เขาน่าจะเขินม้าเราหรือเปล่าเขาเลยไม่พูดอะครับ
เอาพี่
น่าใช่นะครับ
คืออะไร
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
ผมว่า หรอ ผมว่าเขาน่าจะเขินม้าเราครับคนเนี้ย
อ๋อพี่ ผมเพื่อนมีอยู่สี่คนด้วย
หนู
อีพ่นยืน
หนูเคยบอก
เอ้
พี่
รับเหรอ
ยแต่ feel ดีนะ
มีสองคน
พ่อแม่ลูก
หนู เออไปนี่หนูเคยบอกลูกไปแล้วครับว่าอย่าไปเรียกเขาว่าพ่อเดี๋ยว
ผมชก เป็นนะ ผมมีสี่คนพี่ชกไม่ได้หรอก
เขากระทืบเอาอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกก็ยังไปเรียก
สู้ไม่ไหว
ตัวบอกกลัวเขากระทืบเหรอ
ไม่กลัวแล้วเขาไม่ทำร้ายเด็กหรอก
ถ้าพี่หนีอ่ะพี่ต้องพูดดีๆก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็เรียกมาตั้งนานแล้วเขาเห็นไม่ทำไม่เห็นทำอะไรหนูเลยอ่ะ
พี่
ใช่เขาชอบหรือเปล่า
ชื่ออะไร
เขาชอบให้เราเรียกหรือเปล่า เขาเลยไม่ทำอะไรอ่ะใช่ไหม เขาน่าจะชอบนะครับ
ตอนเนี้ยล่ะผมลืมแล้วอ่ะ
แล้ว
แล้วไม่อยู่หรอ
เขาไปหาหนูบ้าง
พี่ผมสมอง
เขาน่าจะ
หรือเปล่า
เสื่อมแน่เลย
อยู่นะแต่ว่าเขาแกล้งแกล้งเขาเขินหรือเปล่าครับเลยไม่พูด
ผมสมองเสื่อมแน่เลย
เขาไปหาหนูบ้างปะล่ะถ้าเขาเป็นอีพ่อหนูอะ
ก็ไม่เห็นเลยอ่ะตั้งนานแล้วอ่ะ
ไก่ดิ
เขาน่าจะไม่ว่างเขาน่าจะมีสิ่งที่เขาต้องทำ
พี่ ที่นี่มีไก่ไหม
ไหนอะร้องเพลงให้พี่โรเบโตฟังได้ไหมเขาอยากฟังเพลง
ผมอยากกินไก่อ่ะ มีไก่ไหม
ไม่รู้ร้องไหวหรือเปล่า
ร้องเถอะร้องเถอะนั่นแน่เขา
เจ็บคอ
ฮะ
ขยับตัวแล้วไง
แต่ไม่พูดอ่ะ
พี่ผมอยากกินไก่อ่ะ
หนูลองไปเรียกดูใหม่ไหม
พี่เมื่อไหร่กองไฟจะเต็ม
อีพ่อ พ่อ
พี่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
กองไฟผมไม่เต็มสักทีผมตก
เอ้า
ผมต้มตั้งนานละ
แล้วทำไมเพิ่งมาพูดอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
เรียกตั้งนานอ่ะ
เมออยู่ครับเมออยู่ ร้องเพลงสนิทใจให้ฟังหน่อยอยากฟัง
เพลงไหน
สนิทใจของ
อาบ
น้องร้อง
น้อง
อาบอาบอาบ
ไม่เป็นให้แม่ร้องได้ไหมอ่ะ
น้องชายพี่มานี่สิ
พี่ ว่าไง
นี่คนนี้ลูกสาวพี่น่ารักไหมถ้
ร้องไม่ได้เหรอ
ใช่ร้อง
า
ชื่อ
ไม่ได้มีแต่
น่ารัก
จิ๋วเหรอ
เดี๋ยวช่วย
เพลงที่หนูแบบ
ชื่อจิ๋วเหรอ
มีอยู่ในไอเนี่ย
ชื่อนะโม
ในหัวหนูอะ
เอ้ยแล้วคนชื่อสาธุนี่ ไปไหนวะเจ็ด
ผมไม่อยากคุยกับจิ๋ว
รู้จักไหม
อ่ะถ้า
ไม่เห็นนะต้องถามเขา
บินไปแล้วฮะบินไปแล้ว
เขาไม่อยู่เหรอ
เขากลับไปแล้วครับเขากลับไปที่ที่เขาเคยมาแล้ว
เอ้ากลับไปไหนนะครับ
น่าจะกลับไปแล้วครับเพราะว่าถ้าลูกลูกหนูมีถ้าเกิดว่า สาธุเขาเป็นเหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์ครับถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งอยู่อีกคนหนึ่งจะไม่อยู่
อะไรครับอะไรสาธุอะไรครับ
อ๋อ
อะไรเสียงคุณเหมือนเป็นคนเมานะ เหมือนเมาอะ
ฮัลโหลครับสาธุอะไรครับ มาสาธงสาธุ
ลูกเราไงครับนะโมนะมามิสาธุ สามคน
ผมเพิ่งรู้เนี่ย นึกว่ามีแค่คนนี้คนเดียว
ถูก คือ
อะไรอะตะกุกตะกักอะไร
แล้วก็มีลาลิน เปล่าครับ
ผมรู้อยู่แล้วลาเลนอะคือผมเข้าใจแล้วก็นี่ไงผู้หญิงก็คนนี้แล้วอะไรสาธุไหน
สาธุคือเป็นลูกแต่ว่าเป็นหมอแต่ว่ามาไม่บ่อยครับเขาไม่ค่อยว่างแล้วก็
อ๋อ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่นะโมมาเขาก็จะไม่มาแล้ว
อ้าว
เขาไม่ถูกกัน
อ๋อ
ใช่แล้ว
เลี้ยงลูกยังไงอะครับไม่ให้ถูกกันผมงง
ก็คุณไม่มาช่วยเลี้ยงล่ะ ไม่มาช่วยสั่งสอนบ้างล่ะ นะโมวันก่อนหนูบอกว่าอีพ่อจะไปหาหนูแล้วหนูไม่ได้เจอกันเหรอ
ไม่ได้เจออะเจอโจรก่อน
ทำไมอ่ะ เข้ามาเล่าให้เขาฟังหน่อย
หนูอุตส่าห์พิมพ์ไปพ่อก็ไม่ตอบกลับเลยอ่ะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนั้นที่พ่อมาหาใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวไปหาส่งโลให้หน่อยหนูก็เลยส่งโลไปให้
พี่
แต่
บ่อน้ำผมจะดับ
เอา แต่ว่าในตอนนั้นน่ะมันก็มีใครไม่รู้ขับรถมา
พี่เอาไฟแช็กให้หน่อยเอาไฟแช็กให้หน่อย
แล้วก็
ครับมามา กระเป๋ากระเป๋า
567 567เร็วๆ
เนี่ย แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้อะ อยู่ดีๆก็มีคนขับรถเข้ามาในซอยไอ้เนี่ย
หืม
ใจเย็นครับ
ซอยที่หลอมเหล็กใช่ไหม
เดอะบ็อก
มานี่มาอืม
ซอยที่หลอมเหล็กแล้วทีนี้อยู่ดีๆอ่ะหนูได้ยินเสียงรถขับเข้ามาใช่ไหมหนูกำลังถือโทรศัพท์อยู่ตอนนั้นกำลังอ่านแชทที่พ่อทักมา
อีหล่า
แต่หางตาน่ะมันเหลือบๆไปเห็นเขาขับเหมือนจะขับรถมอไซค์นะ ขับรถมอไซค์แล้วก็เห็นเป็นชุดสีแดงๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนเดียวกันกับที่แม่โดนไหม แล้วตอนนั้นภาพตัดเลยตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับเงิน300,000แล้วก็พลูโตเนียม1เม็ด
อืม
ใช่
แล้วอีพ่อหนูอ่ะ
เมื่อมันก็มีแค่นี้แล้วทีนี้หนูก็ทักไปหาพ่อบอกว่าเดี๋ยวไปละตอนนั้นน่าจะมีธุระมั้งเลยรีบไป
เขาก็ไปเลยเหรอไม่ได้เจอกันเหรอกับพ่อ
แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยนับตั้งแต่วันนั้น
แล้วคุณไปไหนตั้งแต่วันนั้น
อันอะเพื่อนอะไรอะ
อ้าวแล้วคุณจะไปหาลูกเหรอ
วันนั้นผมไป มีธุระด่วนไง
อ๋อ
ก็เลยรีบกลับ
โจรโจรที่หนูอยู่อ่ะพี่โรเบโต้มันแปลกมากๆเลยครับแปลกแปลกแปลกครับ
อะ
มัน
อะไรครับ
โจรที่หนูอยู่อะจะแปลกครับเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เราจะ ทุกทุกครั้งที่หนูตื่นมาหนูก็จะได้ของเหมือนตอนนั้นหนูกำลังจะขึ้นไม้ แล้ว
ใช่หรอ
อยู่ดีๆใช่ทุกรอบที่หนูแบบ หนูตื่นมาจะมีของที่ต้องใช้แบบหนูต้องใช้อะครับอยู่ในตัว
โจรเขาโรแมนติกจังอะ
ฮะ ทำไมโรแมนติกอะครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้
แต่ว่า
ก็เขาทำเราสลบใช่ไหมแล้วก็
ใช่
เอาแบบอะไรมาให้อ่ะ
ของหนูอ่ะหนูสลบสามรอบเลยครับรอบแรกอ่ะ ตื่นมามีเงินอยู่สี่เงินแดงครับ40,000แล้วก็มีโปรโตเนียมรอบสองก็ หนูอะเห็นแล้วว่าแบบมีแบบขับรถมาดัก
พี่ ผมจะไปนอนแล้วนะ
หนูที่เลเวลล่างแล้วก็แบบยิงยางรถหนูแล้วก็แบบ
ผมอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
จะไปแล้วนะ
ตื่นขึ้นมาก็มีของขึ้นมาอยู่ในตัวอีก
อ๋อ
รอบสามก็มีอีกครับแบบประมาณทั้งหมดสามรอบเลยที่หนูแบบ ได้ของมา
พี่
แล้วเสร็จทีนี้หนูมาตอนนั้นหนูเจอเขาแล้วหนูมาเล่าให้เขาฟัง
นี่ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ ดู ดูข้างหลัง
เขาบอกหนูว่า โจร ทำแบบนั้นโจรจะจีบหนูหรือเปล่าแต่หนูไม่เคยรู้จักกับโจรแล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าโจรจะจีบหนูได้ยังไง
ไม่บอก
ลงมาพี่ลงมาพี่ชาย
อืม
ใช่
พี่
พี่ดับมานี่พี่
ต้องใช้หนูงอนหรือเปล่านั่น
แม่ขอข้าวหน่อย
จะไปนอน กระเป๋าอะไรอย่าง
ดับ
1454
เหรอดับอยู่ปะเนี่ย
น้องชายอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกัน
Thank you หลายๆ
ดับ
ก่อน
อยู่ปะเนี่ย
ว่าไง
ทำอะไร
เออห้ามลงนะ แล้วโบร้องเพลงให้คุณด็อกฟังหน่อย อยากฟังเพลงอะไรฮะเดี๋ยวให้ลูกหนูร้องให้ร้องเขาร้องเพราะ
แป๊บนึงนะ อย่าถามว่าฟังวะฮะ
ฮะ
อย่าถาม เพลงจากเขาดิหนูร้องไม่ได้ถ้าเขาขอมา
แล้วคนบนม้าน่ารักไหม
ใครอ่ะ
เนี่ยคุณด็อกเนี่ยน่ารักไหมวิเวียนมายืนนี่ดิเพื่อนนั่งคนเดียวไหม
แล้วใครอ่ะตอบก่อนว่าคือใครอ่ะทำไมไปอุ้มแบบนั้นอ่ะ
อันนี้เพื่อนหนูครับชื่อวิเวียน วิเวียน
ตอบก่อนอันนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ชื่อด็อก
ว่าไปว่าไปว่าไป
นั่นแหละแล้วเขาคือใคร
ชื่อน้องด็อกไง
ก็เขาคือใครล่ะเป็นน้องเหรอหรือเป็นอะไรหรือเป็นใครจากที่ไหนทำไมไปอุ้มอย่างนั้นอ่ะ
เป็นน้องชาย น้องชายที่ต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างสูง
กับลูกไม่เคยอุ้มหรอก
เออ แม่ก็ไม่เคยดีอยู่แล้วดิไม่เคยดีเท่าคนที่เพิ่งเจอหรอกที่นั่งรถแบบไปเล่นธนาคารด้วยกันน่ะ
ฮะ แม่หนูไม่เคยอุ้มหนูเลยเนี่ยไปอุ้มใครก็ไม่รู้
ใครจะไปดีเท่าพ่อตัวล่ะฮะ
ใช่เหรอ
อืมเนี่ยดูดิอุ้มใครก็ไม่รู้ลูกไม่เคยจะอุ้มหรอกมั้ง
เฮ้ย ทำไมสนิทไม่อุ้มลูกล่ะ ฮะ
ใครไผ่จะไปดีเท่าพ่อตัวล่ะไผ่จะไปดีเท่าพ่อตัว
พี่ พี่
อะไรอะไรแล้วโยง
ล่ะ
พี
มานี่ได้ไงฮะ
่
ว่าไง
พี่ได้
อุ้มใครครับเนี่ย
พี่
อุ้มน้องครับ
พี่ได้พี่ได้กองไฟมั่งยังเนี่ย
ได้เลยล่ะชวนคุยหายหมดแล้วเนี่ย
พี่เอาแต่พูดไง
เอ้า
แค่กองไฟพี่ยังรักษาไม่ได้เลย
เอ้า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
พูดเหมือนตัวเองรักษาได้อะแต่ละอย่างอะ
พี่ผมมีสารสกัด20อันแล้วทำไม
เฮ้ยมึงเลิกโมดิ
โอ้